สวัสดีครับผมพอดีเมื่อเช้าเนี่ยได้ลงไปดูฟักทองที่ปลูกไว้นะครับเมื่อ สี่ห้า วันก่อนนี่แหละและคลิปนั้นผมก็บอกว่าการปลูกฟักทองแบบนี้มันจะทำให้ไม่ค่อยมีโรคแมลงรบกวนวันนี้ก็เลยไปสำรวจดูมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับเป็นฟักทองที่ปลูกไว้ในดงหญ้าก็ไม่ได้ไถนะครับก็คือขุดปลูกเลยหลุมละสองต้นบ้างสามต้นบ้างแต่สุดท้ายก็จะเอาไว้หลุมละสองต้นนะครับระยะห่างก็ประมาณสิบเซนประมาณนี้หลายต้นที่ผมสำรวจดูเนี่ยก็ไม่มีแมลงนะครับช็อตเด็ดที่ไม่มีแมลงก็คือวิธีการปลูกครับสูตรรองพื้นหลุมที่ผมใช้นั่นก็คือผมจะขุดหลุมตามปกตินะครับเสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยคอกนี่แหละ ใส่ลงไปประมาณหนึ่งนะครับ จากนั้นครับผมจะโรยด้วยขี้เถ้าจากเตานะครับเป็นขี้เถ้าจากเตาไม่ใช่เศษถ่านนะเอาขี้เถ้าโรยลงไปหนึ่งกำมือประมาณนี้แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันตามคลิปนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็หาอะไรมาปลูกได้เลยไม่เฉพาะฟักทองนะครับทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นบวบแตงกวาหรือว่าถั่วฝักยาวปลูกได้หมดเลยในขี้วัวในปุ๋ยคอกเนี่ยมันจะมีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับมันทำให้พืชผักเนี่ยโตไว ส่วนในขี้เถ้าเนี่ย หลักๆเลยมันจะมีพวกคาร์บอนนะครับมีพวกซิลิก้าแถมยังมี โพแทสเซียมและมีธาตุอาหารอื่นๆอีกในปริมาณหนึ่งนะครับแต่ไม่เยอะเหมือนปุ๋ยเคมีแต่ที่สำคัญเนี่ยในขี้เถ้าเนี่ย มันจะมีความเป็นด่างครับหากดินเราเป็นกรดเนี่ยมันจะไปช่วยปรับค่า พี เอช ของดินให้มีความเป็นกลางสูงขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าดินเป็นกรดเนี่ยมันจะมี พี เอช ต่ำหากใส่ขี้เถ้าลงไปเนี่ยนอกจากจะทำให้พืชโตไวแล้วเนี่ยยังช่วยปรับสภาพดินให้ดินดีดินไม่มีความเป็นกรดพวกจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียกลุ่มสร้างสรรค์ก็จะเข้ามาอาศัยอยู่นะครับมันจะไปทำลายจุลินทรีย์หรือแบคทีเรีย กลุ่มที่ทำให้เกิดโรคพืชนั่นเองครับ และที่สำคัญความเป็นด่างเนี่ยแมลงศัตรูพืชไม่กล้าเข้าใกล้ซึ่งวิธีการดูแลก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยปลูกครั้งเดียวจบครับการเจริญเติบโตและผลจะเป็นยังไงผมจะอัปเดตให้ชมอย่างต่อเนื่องสวัสดีครับ